บรรยากาศที่บริเวณท้องสนามหลวงเช้าวันนี้นะคะก็ยังคงมีประชาชนจำนวนมากค่ะที่เดินทางเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะที่มีการอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานชั่วคราวในประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็เหลือเวลาอีก 4 วันนะคะก่อนที่จะอัญเชิญไปยังส่วนภูมิภาคค่ะ นอกจากประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาต่อแถวรอเข้าสู่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงตั้งแต่ก่อนเวลา 8 โมงเช้าแล้วก็ยังมีคณะสงฆ์จีนและสามเณรนักเรียนโรงเรียนมังกรกมลาวาสวิทยาลัยรวม 120 รูปมาปฏิบัติศาสนกิจสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและแสดงตนเป็นพุทธศาสนิกชน
มีความปิติแล้วก็มีความเบิกบานใจแล้วก็ พระสงฆ์สามเณรทุกรูปเราตั้งสัมมาทิฏฐิมาเป็นอย่างดีว่าวันนี้เรามาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์นะพระพุทธองค์พระองค์เมตตาเสด็จมาถึงประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นเรามากราบไหว้นมัสการเพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยได้เข้าใกล้พระพุทธองค์มากยิ่งขึ้นและจะได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธบุตรที่ดียิ่งขึ้นครับ
ขณะที่น้องๆนักเรียนที่มาในวันนี้บอกนะคะว่ารู้สึกดีใจและตื้นตันใจที่ได้มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุโดยขอพรค่ะบอกว่าให้มีผลการเรียนที่ดี
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาทำบุญครับ
ขอพรอะไรบ้างครับเนี่ย
ขอให้สอบได้ครับ
ขอให้ สอบผ่านเหมือนกันนี่แหละค่ะ
สำหรับผู้ที่จะเดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุทางกรมศาสนาได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้บริการฟรีที่บริเวณจุดอำนวยการพร้อมกับแจกโปสการ์ดที่ระลึกให้ด้วยนอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการเกี่ยวกับพระธาตุรวมถึงพุทธประวัติจากประเทศอินเดียและทุกวันเวลา 17 นาฬิกาจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมพิธีกันได้แต่ว่าขอความร่วมมือแต่งกายด้วยชุดสุภาพงดเว้นการสวมใส่ชุดดำ หลังจากเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะที่บริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็จะมีการอัญเชิญไปประดิษฐานที่หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 4 มีนาคมก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะในวันที่ 5-8 มีนาคมจากนั้นก็จะมีการอัญเชิญไปยังภูมิภาคต่างๆต่อไป
ก็วันนี้เราสองคนแล้วก็ช่างแต่งหน้าคนหนึ่งก็วันนี้คือ
ค่ะ
ได้บุญ
ค่ะ
อยากอนุโมทนาบุญกับคุณผู้ชมเพราะว่า เรารวมเงินกันไปซื้อดอกไม้อย่างที่บอกไปว่าทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมเองหน่วยงานเองเขาก็มีดอกไม้ให้เราอยากจะให้มีดอกไม้เพิ่มมากขึ้นวันนี้ก็ไปปักคลองตลาดแต่เช้าตี
ค่ะ ค่ะ
5กว่าๆ 6 โมงไปซื้อดอกบัวแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนจำนวนหนึ่งเอาไปร่วมสมทบด้วยดังนั้นวันนี้ใครที่มีโอกาสไปกราบผมเองไปกราบมาเหมือนกันเมื่อเช้าเนี่ยนะครับคือเขาจะเปิดเร็วขึ้นปกติตอนนี้ขยายเวลาแล้วใช่ไหมครับจาก
ค่ะ ค่ะ
9 โมงที่เริ่มเปิดที่แรกมาเปิดตอน 8 โมงเช้าจนถึง
ค่ะ
3 ทุ่มของทุกวันแต่วันนี้คนมาตั้งแต่เช้าเชอรี่ประมาณ
ค่ะ
6 โมงกว่าๆเกือบ 7 โมงเนี่ยคนเนี่ยแน่นแล้วเขาก็เลยเริ่มเปิดให้เข้ากราบสักการะตั้งแต่เวลา
ค่ะ
7:30 น.วันนี้เริ่ม
อืม
7:30 น.นะครับก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนเนี่ยเดินทางกันมาแบบโอ้โหล้นหลามมากๆทีเดียววันนี้
ค่ะก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ปองด้วยนะคะ
ครับ สาธุครับ ครับก็ถือว่าอย่างน้อยๆคือเป็นสะพานบุญนะแล้วก็ทำบุญกันไปเพราะว่าเป็นโอกาสสำคัญอย่างที่บอกไปว่าถ้าไม่ใช่โอกาสสำคัญโดยเฉพาะเป็นปีมหามงคลของประเทศไทยเราอย่างนี้เฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงร.10ของเรา6รอบ72พระชนมพรรษา28กรกฎาคม2567โอกาสที่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจะเสด็จออกจากอินเดียมาประดิษฐานอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากจริงๆครับ
นะคะ ค่ะตอนนี้มีโอกาสแล้วนะคะโดยเฉพาะที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงจะมีไปจนถึงวันที่3มีนาคมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะอัญเชิญไปที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ตามภูมิภาคต่างๆในประเทศไทยนะคะ
ครับ ครับก็เชียงใหม่แล้วก็จะไปอุบลราชธานีแล้วก็ปิดท้ายที่กระบี่นะครับ
ค่ะ